สวัสดีค่ะ วันนี้ปุณก็จะแนะนำเป็นผ้าไหมนะคะ ซึ่งเป็นงานยกดอกลูกแก้วหน้านางชายครุยค่ะสำหรับรุ่นนี้ก็ชื่อลายว่าลายกระต่ายไม้จันนะคะ ก็เป็นเนี่ยค่ะเป็นรูปกระต่ายนะคะ อันนี้ก็เป็นงานดีไซน์มัดลายของเอ่อช่างนะคะ ช่างทอผ้าไหมแล้วก็ชักมัดลายผ้าไหมโดยตรงค่ะนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็เรามีให้ทั้งหน้านางและชายครุยนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษเเป็นงานที่เนื้อดีที่สุดเลยนะคะ แล้วก็งานประณีตมากๆ แล้วก็ลายนี้ก็เป็นลายที่ออกแบบดีไซน์สวยๆเลยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะจับจองเข้ามาได้นะคะ รุ่นนี้เราอบอาบน้ำยาให้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เป็นผ้าพร้อมใช้งานนะคะ ขนาดหนึ่งคูณสองเมตรนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจจับจองเข้ามาได้ค่ะสำหรับผืนนี้ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เราจะส่งให้ฟรีนะคะ ท่านใดที่สนใจก็จับจองเข้ามาค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ